ต้มถั่วเขียวแล้วก็ใส่น้ำลําไยอบแห้งค่ะ ลำไยนี้ก็อบแห้งแล้ว ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะ ถั่วเขียวนี่แช่น้ำ3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง พอมันนิ่มแล้วเราก็มาต้ม ต้มใส่ลำไยอบแห้ง อายุมากแล้วกินแล้วมีประโยชน์ ถั่วเขียว ใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวปลาแรมปลาแรมอ่ะไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ ลำไยนี้เราเอามาอบแห้งนี้มันก็จะไม่หวานมาก ลำไยอบแห้ง ถั่วเขียวนี่ล้างให้สะอาดนะคะก่อนต้มอันนี้เราล้างเป็นล้างแล้วก็เอามาใส่ตะแกรงร่อนเอาฝุ่นเอาอะไรมันออกก่อน ถั่วเขียวเราซื้อมาก็มาล้างออกแล้วค่อยเอามาแช่น้ำ ต้ม เพราะว่าเวลาที่เขา เก็บเกี่ยวเนาะเราไม่รู้เนาะว่าขี้ฝุ่นอันนี้ยังไม่ได้ค่ะ ต้องล้างให้สะอาดก่อนแล้วค่อยเอามาต้ม เป็นฟอง ต้องคอยเอาฟองออกค่ะ เหมือนกับเราทำกับข้าวเวลาเป็นฟองเราก็ต้องช้อนฟองออก กำลังจะได้แล้วเดี๋ยวจะใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ยังไม่หวานดีใส่น้ำตาลไปอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าไม่มีคนกินหวานก็ต้องชิมดูก่อนว่ามันหวานมากหวานน้อย เพราะบ้านนี้กินไม่หวาน หวานเลย กะว่าจะไม่เอาหวานใส่น้ำตาลทรายแดงไปนิดหนึ่งหวานเลยทีเนี้ย แต่ก็อร่อย หอมถั่วเขียว ได้แล้วถั่วก็สุกแล้ว เมนูของหวานค่ะมื้อนี้ เฮ็ดกินง่ายๆถั่วเขียว ต้มใส่น้ำตาลใส่ลำไยอบแห้งแค่นี้ก็เป็นของหวานได้ละค่ะ จบแล้ว โอ้ ตักเสิร์ฟ ตักให้มันเย็น เสร็จแล้วค่ะ ต้มถั่วเขียวใส่ลําไยอบแห้ง ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดงอร่อยอร่อย จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ฝากช่องเล็กๆไว้ในเด้อค่ะ สุผู้สุคน บ่ว่าอยู่ยุโรปอเมริกา ประเทศลาวประเทศไทยค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ